นิทานเรื่องปื้ดกับคัทเอาท์ เช้าอันสดใส ปื้ดเดินเล่นรอบบ้านที่ดูสดใส เขาคิดในในใจ เขาก็ไม่เข้าใจว่าการติดคัทเอาท์ไฟฟ้าในบ้านนั้นสำคัญแค่ไหน ปื้ดได้ยินเรื่องคนโดนไฟดูดมามากมายแต่เลือกที่จะไม่สนใจ เพราะปื้ดคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว หากแต่วันนี้ขณะที่ปื้ดเดินเล่นนั้น ปื้ดได้ไปเจอปลั๊กไฟฟ้าที่เสียหาย ปื้ดอยากรู้ว่าบ้านเราไม่ได้ติดคัทเอาท์จะทำให้ไฟช็อตไหม ปื้ดไม่รอช้า ปื้ดเอามือสอดไฟที่ปลั๊กไฟ และคิดในใจว่าคงไม่เป็นอะไร ทันใดนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้น ไฟสีฟ้าแล่นผ่านร่างกายปื้ด ปื้ดขยับตัวไม่ได้จะตะโกนก็ไม่ได้ ทำได้แต่ชักงอชักดิ้น ด้วยกระแสไฟที่มีความแรงถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์อีกทั้ง ยังไม่มีคัทเอาไว้สำหรับตัดไฟฟ้าเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าไหลผิดปกติ ทำให้ปื้ดสลบไป ปื้ดตื่นขึ้นมาอีกทีอยู่ที่โรงพยาบาล มีคุณหมอและพยาบาลคอยดูแลปื้ดเป็นอย่างดี ทำให้ปื้ดรอดจากการถูกไฟช็อต แต่ตอนนี้ปื้ดเหนื่อยแล้วจึงขอนอนพักอีกหน่อย หลังจากตื่นจะได้มีแรงที่ทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อปื้ดตื่นขึ้นปื้ดจึงยกแขนตัวเองที่เป็นแผลไฟดูดมาดู พร้อมกับคิดในในว่า ดีสินะ การที่ไม่มีคัทเอาท์นี่มันอันตรายมากขนาดไหน ดีนะมีคนช่วยไว้ได้ทัน ถ้าไม่งั้นคงจะได้ซีแงแก่แน่ ปื้ดคิดได้แบบนั้นปื้ดจึงหาวิธีที่จะติดคัทเอาท์เพราะปื้ดรู้แล้วว่าคัทเอาท์มีความสำคัญขนาดไหน ปื้ดกลับมาถึงบ้านและเริ่มติดตั้งคัทเอาท์เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ปื้ดติดตั้งด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดไฟช็อต ปื้ดค่อยๆติดตั้งด้วยเครื่องมือบนโต๊ะอย่างละเอียด และพลางคิดไปในใจว่า ตั้งแต่วันนี้จะไม่มีเหตุการณ์ไฟดูดอีกแล้ว มันอันตรายมาก ต้องระวังให้ดี ไม่อย่างนั้นจะลำบากคนอื่น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปื้ดก็เดินเล่นอย่างมีความสุข หมดห่วงกับกระแสไฟฟ้า ปลอดภัยเพราะมีคัทเอาท์ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ อย่าประมาทจากเรื่องเล็กน้อย ระมัดระวังรอบคอบด้านความปลอดภัยให้ดี ด้วยความหวังดีจากปื้ด